เชื่อหรือไม่การกินกะเพราสามารถช่วยในการรักษาอาการของโรคแบบนี้ได้ กะเพราที่ซื้อมาจากตลาดเราสามารถเก็บไว้รับประทานแบบนานข้ามปี มีวิธีการมาฝากครับ หากคุณเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับหากนึกถึงพืชผักสมุนไพรคู่ใจอันดับแรกๆที่หลายคนนึกถึง กระเพราก็เป็นเหมือนผักสมุนไพรที่ใช้ทำอาหารได้บ่อยๆ โดยเฉพาะเมนูผัดกระเพราที่เป็นเมนูยอดฮิตของเหล่าคนไทยทั้งชาติเลยก็ว่าได้ วันนี้เรานำเอาเกร็ดความรู้ดีๆเกี่ยวกับประโยชน์และสรรพคุณของใบกระเพรามาฝากกัน ให้ทุกคนได้รู้ไปเลยว่ากระเพราที่เรากินกันอยู่ทุกวันนั้นมีประโยชน์มากขนาดไหน ไปดูครับ ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนว่ากระเพรานั้นมีอยู่สองชนิด นั่นก็คือกระเพราแดงและกระเพราขาว โดยกระเพราแดงจะมีฤทธิ์แรงกว่ากระเพราขาว โดยเฉพาะสรรพคุณทางยาจึงนิยมใช้กระเพราแดง แต่ถ้าเกิดว่าเราจะนำมาประกอบอาหาร นิยมใช้กระเพราขาวเป็นหลัก ประโยชน์ในข้อที่หนึ่งช่วยทำให้ร่างกายอบอุ่น ป้องกันโรคไข้หวัด ประโยชน์ข้อนี้ถือได้ว่าเหมาะสำหรับการทานกระเพราในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส เพราะว่าเราต้องทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงที่สุด เพื่อไม่ให้มีโอกาสเกิดไข้หวัดได้ กระเพราจึงถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดี ข้อที่สอง ช่วยในการบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียน โดยใช้ใบกระเพราหรือว่ายอดสดมาต้มดื่ม เพื่อบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียนได้ ข้อที่สาม ช่วยในการขับลมในกระเพาะอาหาร แก้อาการจุกเสียดแน่นท้องได้ โดยรสฉุนและร้อนของกระเพรานั้น ช่วยในเรื่องของการขับลม แก้สาง แก้ท้องอืด ท้องขึ้น จุกเสียด ปวดท้องได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังช่วยในการย่อยอาหารได้อีกด้วย ข้อที่สี่ กินกระเพราช่วยลดระดับไขมันในร่างกายได้ ช่วยในการลดน้ำตาลในเลือด ป้องกันโรคเบาหวาน กระเพราที่แสนอร่อยแบบนี้ ยังช่วยในการลดระดับของไขมันและน้ำตาลในเลือดได้เป็นอย่างดี ดังนั้นการรับประทานกระเพราจึงเหมาะมากๆสำหรับผู้ที่มีแนวโน้ม หรือว่ามีความเสี่ยงจะเกิดโรคเบาหวาน และสามารถทานกระเพราเป็นทางเลือกหนึ่งได้ในการลดน้ำตาลในเลือด ข้อที่ห้า ช่วยในการชะลอการเกิดโรค กระเพราช่วยในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรค นอกจากนี้ยังช่วยในการฆ่าเชื้อจุลินทรีย์บางชนิด ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคอีกด้วย รู้หรือไม่ กระเพราสามารถนำมาทำเป็นชาดื่มได้ ชาสมุนไพร ตำรับอายุรเวท สรรพคุณก็คือช่วยทำให้คลายเครียด ดื่มแล้วให้ความกระชุ่มกระชวย ส่วนวิธีการทำก็ง่ายแสนง่าย แค่เทน้ำเดือดใส่ถ้วยชาที่ใส่ใบกะเพราเอาไว้ประมาณ สี่ถึงหก ใบ ทิ้งไว้ประมาณ สองถึงห้า นาที ถ้าชอบเข้มข้นก็ทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาที หรือใครที่ชอบความหวาน อาจจะเติมความหวานจากสารให้ความหวานจากธรรมชาติลงไปก็ได้ หรืออยากจะกินเย็นๆ ก็ใส่น้ำแข็งลงไป เพิ่มความสดชื่น แต่ก็ควรเพิ่มใบกระเพราขึ้นไปเป็นเท่าตัวครับ ส่วนใครที่อยากจะเก็บใบกระเพราไว้รับประทานได้นานๆแบบข้ามปี เรามีวิธีการง่ายๆมาฝาก โดยการต้มน้ำให้เดือด จากนั้นก็นำใบกระเพรามาลวกน้ำร้อน แต่ลวกประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีก็พอครับ แล้วตักขึ้นมาน็อกน้ำเย็นจัด แบ่งใบกระเพราให้พอดีแต่ละมื้อ แล้วนำไปใส่ถุงซิปล็อก ก่อนปิดถุง พยายามไล่อากาศออกให้หมด แล้วนำไปแช่เย็น แนะนำว่าควรแช่ในช่องแช่แข็งนะครับ เวลาจะรับประทานเพียงแค่หยิบมาละลายในน้ำอุณหภูมิปกติไว้สักครู่ ก็สามารถนำไปปรุงอาหารได้ครับ ช่วงนี้ร่างกายของเราต้องการภูมิคุ้มกัน ไม่ให้ง่ายต่อการรับเชื้อไวรัส ดังนั้นการกินพืชผักสมุนไพร จึงถือได้ว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งครับที่น่าสนใจ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่าท่านเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าครับ ที่ชอบรับประทานใบกระเพราเป็นประจำ หรือชมคลิปนี้แล้วท่านมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป และหากท่านเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ แล้วก็ชอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และยังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายมาฝากท่านทุกวัน สำหรับวันนี้ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ